และในบทนี้นะครับผมจะมาพูดถึงเรื่องของแบบความสุข แปด ประการนั่นเองครับ จากบทที่ผ่านมานะครับที่เราเรียนรู้ไปเนี่ยนะครับจะเป็นวิธีการสร้างสุขภาวะขององค์การอนามัยโลกนะครับ ทีนี้เราลองมาดูกันบ้างนะครับว่าสำหรับประเทศไทยแล้วนะครับ เราจะมีแบบความสุข แปด ประการนี่แหละครับผมนะที่จะคอยช่วยทำให้ Happy Workplace เนี่ยนะครับผมเป็น Happy มากขึ้นนั่นเองนะครับเป็นองค์กรความสุขมากขึ้น เราลองมาดูกันนะครับว่าแบบความสุข แปด ประการนั้น เราจะส่งเสริมด้านอะไรบ้าง แปด ด้านครับแบบความสุข แปด ประการนี้นะครับสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสสนะครับได้เสนอแนวคิดและหลักการสร้างองค์กรแห่งความสุขขึ้นมา ซึ่งเราจะแบ่งเป็น แปด ด้าน แปด ประการครับ เราลองมาดูกันนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ด้านแรกก็คือ Happy Body นะครับ นั่นคือการมีสุขภาพดีนั่นเอง สุขภาพที่แข็งแรงทั้งกายและใจเนี่ยนะครับผมมาจากการที่เรารู้จักใช้ชีวิตนะฮะ รู้จักกิน รู้จักนอน รู้จักออกกำลังกาย ทุกสิ่งอย่างฮะ ชีวิตมีความสุขนะครับ ถ้าเรา Happy Body ต่อไปนะครับ Happy ที่สองนะครับ นั่นคือ Happy Heart ครับผม นั่นคือเรื่องของการมีน้ำใจที่งามนั่นเองนะครับ สิ่งที่จำเป็นที่สุดนะครับในการที่เรานะครับผมจะเป็นมนุษย์ที่อยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขนะครับ นั่นคือต้องมีน้ำใจซึ่งกันและกัน ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เอื้ออาทรซึ่งกันและกันนะครับ คนเราเนี่ยอยู่คนเดียวไม่ได้ครับผม ทั้งในการใช้ชีวิตและการทำงานนะครับ เพราะฉะนั้นฮะเราจะต้องรู้จักแบ่งปัน รู้จักช่วยเหลือกัน มีน้ำใจให้กันและกัน นั่นเองครับ ถึงจะมีความสุขฮะ Happy ที่สามนะครับ นั่นคือ Happy Relax ฮะ Happy Relax ก็คือการรู้จักการผ่อนคลายนะครับ คุณจะต้องรู้จักผ่อนคลายกับสิ่งต่างๆรอบตัวคุณนะฮะ อย่างที่เราได้เคยพูดกันในบทก่อนๆหน้าก็คือ คุณจะต้องหาวิธีการผ่อนคลายสำหรับตัวเองขึ้นมา ทำอะไรแล้วมีความสุขฮะนะครับ เพื่อที่จะรับมือกับความเครียดต่างๆด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นฮะในการดำเนินชีวิตคุณจะต้องหาวิธีการผ่อนคลายต่างๆ เพื่อไม่ให้ตัวเองรู้สึกกดดันมากจนเกินไป หากทำงานเครียดใช้ชีวิตเครียดก็จะต้องมีวิธีการพวกนี้นะฮะ มีวิธีการผ่อนคลายในการทำงานหรือชีวิตของคุณด้วยนะครับ ต้องรู้จักการผ่อนคลายให้เหมาะสมนั่นเองครับ ต่อไปครับผมนั่นคือ Happy Brain ครับ นั่นคือการหาความรู้อยู่ตลอดเวลานะครับ เพราะว่ามนุษย์ของเราเนี่ยนะฮะจะอยู่ได้นะครับ มีความสุขมากขึ้นด้วยการศึกษาหาความรู้และเอามาพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลาครับผม เพราะฉะนั้นฮะคุณจะต้องหาความรู้จากแหล่งต่างๆนะครับ ยิ่งในปัจจุบันนี้เนี่ยแหล่งข่าวสารต่างๆ หาง่ายฮะ อยู่รวมในมือถือสมาร์ทโฟนคุณแค่เครื่องเดียวฮะ หาความรู้ได้ทุกที่เลยนะครับ เข้า Google เข้าข่าวสารต่างๆนะครับผม เพื่อที่จะทำให้มีการพัฒนา มีหน้าที่อาชีพการงานที่ดีขึ้น มีความมั่นคงก้าวหน้าในอาชีพที่ดีขึ้น และชีวิตคุณจะ happy มากขึ้นนั่นเองครับ ต่อไปครับผม happy ต่อไปคือ Happy Soul ครับ นั่นคือการมีคุณธรรมนะฮะอันเป็นสิ่งจำเป็นในฮะพื้นฐานของการดำรงชีวิตการอยู่ร่วมกันของมนุษย์เราเลยนะครับเราจะต้องมีเรื่องของคุณธรรมประจำใจต่างๆนะฮะมีฮิริโอตปะในการทำงานเป็นทีมนะฮะนั่นคือเรื่องของความละอายนะครับแล้วก็ความเกรงกลัวต่อการกระทำของตนเองนะครับโดยเฉพาะเรื่องของการกระทำที่ไม่ดีนะครับเราจะต้องมีจิตสำนึกเรื่องพวกนี้ฮะกระทำไม่ดีกระทำเรื่องของอาจจะทุจริตหรือกระทำอะไรที่ผิดปกติพวกนี้นะฮะเราต้องมีจิตสำนึกแล้วนะครับผมนะฮะมีฮิริโอตปะนะครับยับยั้งว่าเราไม่ทำอย่างนี้ดีกว่าเนี่ยนะฮะจะทำให้เราเนี่ยอยู่ร่วมกับคนอื่นอย่างมีความสุขได้ดียิ่งขึ้น happy มากขึ้นนั่นเองครับและต่อไปนะครับ happy ที่หกนะฮะนั่นคือ happy money ฮะนะครับรู้จักใช้เงินให้เป็นครับเพราะว่าเรื่องการเงินเนี่ยผมบอกเลยนะฮะไม่มีใครสอนฮะเราจะต้องมีการศึกษาหาความรู้แต่มันเป็น skill ที่จำเป็นกับชีวิตและสร้างความสุขให้ชีวิตได้มากเลยนะครับต้องแบ่งเก็บแบ่งใช้รายรับรายจ่ายถ้าอะไรยังไงเท่าไหร่นะฮะเรื่องของการบริหารการเงินเนี่ยนะครับคุณจะต้องรู้จักการบริหารด้วยรู้จักเก็บรู้จักใช้รู้จักเป็นหนี้ให้พอเพียงเหมาะสมกับคุณนะฮะต้องแบ่งเป็นสัดส่วนเท่าไหร่บ้างนะครับเป็นหนี้ควรจะสัดส่วนเท่าไหร่ของรายรับรายจ่ายของเราประมาณนี้ฮะมันจะทำให้คุณเนี่ยมี happy money มากขึ้นนะครับจัดการกับการเงินของคุณให้ดี happy ตัวที่เจ็ดฮะ happy family ครับผมนั่นคือมีครอบครัวที่ดีครับผมนะฮะการให้ความสำคัญกับครอบครัวเนี่ยทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นนะครับมั่นคงเกิดกำลังใจในการทำงานและการใช้ชีวิตฮะมีคู่ที่ดีมีครอบครัวที่ดีเนี่ยมันจะทำให้เสริมกำลังใจในการใช้ชีวิตฮะเหมือนเป็นภูมิคุ้มกันช่วยให้เผชิญหน้ากับความเครียดเรื่องของอุปสรรคต่างๆได้แค่มีคนคอยสนับสนุนเรื่องของกำลังกายกำลังใจนะครับผมเรื่องครอบครัวที่ดีนั่นเองครับและ happy ตัวที่แปดนะครับนั่นคือ Happy Society นั่นเองนะครับนั่นคือการมีสังคมที่ดีนะครับการมีสังคมที่ดีนะครับนั่นคือสังคมในที่ทำงานและสังคมนอกที่ทำงานนะครับถ้าสองสังคมนี้เป็นสังคมที่ดีได้เมื่อไหร่นะครับมีบรรยากาศที่อบอุ่นบรรยากาศเป็นกันเองนะครับไม่มีการแข่งแย่งกันแกล้งกันทั้งในที่ทำงานและนอกที่ทำงานนะครับผมมนุษย์ทุกคนนะครับก็จะมีความสุขแน่นอนนะครับเพราะว่าสังคมสภาพแวดล้อมที่ดีนะครับมันจะส่งเสริมให้เราเนี่ยมีความสุขมากขึ้น happy มากขึ้นนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นฮะลองหาสังคมที่ดีไม่ก็สร้างเองเลยครับผมเราลองเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นคนรอบข้างของเราทั้งในที่ทำงานและนอกที่ทำงานนะครับลองเอื้อเฟื้อคนอื่นช่วยเหลือคนอื่นฮะพูดจาดีให้กำลังใจซึ่งกันและกันครับผมนะฮะมันจะเสริมสร้างเป็นบรรยากาศการทำงานที่ดีและสังคมที่ดีอยู่รอบตัวเรานั่นเองครับและนี่คือนะครับเรื่องของแบบความสุขแปดประการนะครับซึ่งเป็นแนวคิดการสร้างองค์กรแห่งความสุขของประเทศไทยเรานะครับลองเอาไปปรับใช้กันดูนะฮะว่าทุกวันนี้เนี่ยตัวคุณรอบตัวคุณเนี่ยมี happy ครบแปด happy หรือยังครับ